สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยบนนะครับสี่ตัวระยะยาวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับมาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้จะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับบวกหลักร้อยบนสามครั้งแล้วก็บวกหลักสิบบนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับมาบวกสองบวกหนึ่งบวกสามมีตัวเด่นอยู่สี่ตัวมาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้สาม ห้า หก เก้านะครับแล้วรางวัลงวดนี้เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด เจ็ด เก้า ดังนั้นหลักหน่วยเข้าที่เลขเก้า ถูกนะครับเป็นงวดแรกนะครับสูตรเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับผมอาจจะย้อนหลังให้ดูหลายงวดนิดนึงนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์ สอง สาม หกนะครับ ออกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เข้าเลขศูนย์ ก็ถูก งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ด เก้า ศูนย์ สามออกสาม เจ็ด เจ็ด เข้าเลขเจ็ดนะครับในตำแหน่งหน่วยบนนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ออกแปด เก้า สี่นะครับ เข้าเลขสี่นะครับในตำแหน่งหลักหน่วยบน งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์ สอง สาม หกออกห้า หก สาม เข้าเลขสามนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ด เก้า ศูนย์ สามออกหก แปด เจ็ดนะครับเข้าที่ เลขเจ็ด งวดถัดมาคำนวณได้สี่ หก เจ็ด ศูนย์ออกสอง สอง เจ็ด เข้าเลขเจ็ดนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้สอง สี่ ห้า แปดออกสาม แปด แปดเข้าเลขแปด สูตรนี้ก็ถือว่าเข้ายาวกว่าหลักร้อยและหลักสิบนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้หก แปด เก้า สองนะครับออกสาม ศูนย์ เก้า เข้าเลขเก้านะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เก้า หนึ่ง สอง ห้าออกสาม ห้า สอง เข้าเลขสองนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้เก้า หนึ่ง สอง ห้าออกสาม เก้า สองเข้าเลขสองตัวเดิม งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์ สอง สาม หกออกสอง สี่ หกเข้าเลขหก มาดูงวดที่สิบสามนะครับงวดที่สิบสาม สูตรคำนวณได้สี่ หก เจ็ด ศูนย์ แล้วออกสาม สอง สี่ เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดที่สิบสี่ คำนวณได้สอง สี่ ห้า แปด ออกแปด ห้า สองเข้าเลขสอง มาดูงวดที่สิบห้านะครับสูตรนี้เข้าหลายงวดนะครับ คำนวณได้สามห้าหกเก้าออกแปดหกห้า เข้าที่เลขห้า แล้วก็สูตรคำนวณได้สามห้าหกเก้าตัวเดิมออกสามห้าหก เข้าเลขหก แล้วก็งวดล่าสุดสูตรคำนวณได้หกแปดเก้าสอง เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งคือออกหกสี่หกนะหลักหน่วยบน คือเลขหก สถิติสูตรนี้เข้ามาสิบเจ็ดงวดนะครับก็ถือว่าเยอะนะเยอะกว่าหลักสิบเยอะกว่าหลักร้อยนะครับ ย้อนหลังไปยังไงมันก็เข้านะครับแต่ในงวดที่เราจะตามเนี่ยไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าหลักหน่วยบนสี่ตัวแม่นๆที่ผมเลือกมามันคำนวณได้เลขอะไรนะครับ หลักแสนในบวกกันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หลักหมื่นสองครั้งเจ็ด เจ็ด สิบสี่ หลักร้อยบนสามครั้งสาม หก สิบแปด หลักสิบบนเลขสี่ แล้วหลักสิบหน้าเอาหลักร้อยหน้าครั้งที่สองคือเลขห้า สิบหน้าครั้งที่สองคือเลขหนึ่ง สูตรบวกหนึ่ง สูตรบวกหนึ่งคงที่ศูนย์บวกสิบสี่ได้สิบสี่ สิบสี่บวกสิบแปดได้สามสิบสอง สามสิบสองมาบวกอีกสี่ สามหก สามสิบหกมาบวกอีกห้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกหนึ่ง สี่สิบสาม ได้สี่สิบสามนะครับดังนั้นได้เลขสาม เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรจะบวก บวกสองบวกหนึ่ง บวกสาม สามเนี่ยบวกสองนะครับสามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามได้เก้า ได้สามห้าหกเก้านะครับ นี่คือ ตัวเลข ที่คาดว่าจะมาในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับมีสี่ตัวนะครับมัน น่าจะมีตัวหนึ่งนะผมว่านะครับแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะแล้วแต่คนชอบนะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรผมก็ลงให้ครบหมดแล้วนะครับทั้ง ร้อยบนนะครับสิบบนหน่วยบน ที่เป็นสามตัว ที่เป็นสี่ตัวนะครับ ส่วนสูตรอื่นนี่ก็ต้องรอดูนะครับผมจะลงสูตรไหนให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บข้อมูลเอาไว้ให้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ ร้อย สิบ หน่วยนะครับ หลักหน่วยคือสามห้าหกเก้า หลักสิบ หลักสิบนะครับได้ เจ็ดศูนย์สามหกนะครับ หลักร้อยนะมาดูหลักร้อย ร้อยบนได้แปด แปดศูนย์สองสี่นะครับ จะมีในนี้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับ จะมีไหมนี่งวดนี้ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ในชุดสามตัวบนนะครับแต่มันจะมีสูตรละสี่ตัวนะครับผม ใครอยากได้ รอดูผลนะครับรอดูผลมันจะออก มันจะออกอะไรนะครับ แต่ตัวที่ผมชอบผมบอกไปแล้วนะครับเนี่ยผมชอบ สอง สาม ห้านะคือมันมีในนี้เลยแหละครับ สองก็มีนะสามก็มีนะห้าก็มี นี่ผมชอบอยู่ตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่า จะมาอย่างที่ผมคาดการณ์หรือเปล่านะครับ ใครชอบทางอื่นก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนสูตรวิ่งล่างง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับเพราะว่าลงสูตรบนมาเยอะหลายสูตรแล้วนะครับสูตรล่างง่ายๆนี่ยังไม่ได้ลงเลยนะครับ ไหนจะสูตรบนอีกนะครับสูตรบนอีก ก็ต้องรอดูในคลิปต่อไปนะครับ ยังไงวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกรางวัล กันทุกคนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะเลขที่ผมชอบนี้ไม่รู้จะมาหรือเปล่า บางครั้งเลขที่เราชอบมันก็มักไม่ออกให้เรานะมันไปออกตัวอื่นนะครับ แต่ผมมั่นใจตัวไหนผมก็บอกไปตามตรงนะครับว่าผมชอบเลขอะไรนะ ผมชอบเลขเลขนี้นะครับ ดับบนมีดับหนึ่งกับสี่นะครับ ดับหนึ่งสี่ สี่นี่ก็มีอยู่ในหลักร้อยก็อาจจะดับนะครับ ถ้าดับอยู่นะครับถ้าไม่หลุดนะครับ อ่ะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็จบไปนะครับสำหรับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสี่ตัวระยะยาวๆนะครับสูตรนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับสิบเจ็ดงวดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามรับชมนะครับใครชอบสูตรไหนนะครับอยากดูสูตรอะไรก็บอกได้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ทิ้งท้ายไว้แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้านี้อาจจะไปลงสูตรวิ่งล่างง่ายๆให้นะครับ พอวิ่งล่างง่ายๆเรายัง ยังไม่ได้ลงเลยนะครับมีแต่สูตรล่างเก่าเจ็ดกับแปดนะครับ นะครับสูตรใหม่เรายังไม่มีเลย เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ